เรียบร้อย นี่มันจะไปใส่ โอ้โอ้นั่นตัวนึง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 อยู่ข้างหน้าผม โอ้โอ้ตายละเห็นไหมบัดนี้สมัวก็ มุกตายละอยู่ผู้เดียวบัดนี้
มันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่หนูก็รีบตอนแรกหนูคิดว่าปูใหญ่
อืม
แล้วนี้อ่ะเขาเรียก
กองเสียหลายแห่ง
ไม่
เรียบร้อย เอ้ย เรียบร้อยดี เอ้ย เรียบร้อย โอ้โอ้นั่นตัวนึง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 อยู่ข้างหน้าผม โอ้โอ้ตายละเห็นไหมบัดนี้สมัวก็ มุกตายละอยู่ผู้เดียวบัดนี้ โอ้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  โอ้ย สามตัวแล้ว ตัวนึงตัวนึง มันหมานมันหมาน ปลาบืน อุ้ย เรียบร้อยนี่มันจะไปใส่ มันจะไปใส่ มันจะไปใส่ นี่ตัวที่สี่ เดี๋ยว ลูกพ่อ แจ๋วแจ๋ว โอ้ยดีเบิ่งมือผม4 นิ้วขนาดมือผมใหญ่เลยนี่ โอ้ย แจ๋ว โอ้ สี่ตัวแล้วป๊าด พี่น้อง โอ้ วันนี้2 โลแล้ววันนี้ เจ้าเจ้า ปลาบืนมันจะใส่นอบัดนี้ ปลาไผ่นอเลี้ยงปลาดุกบัดนี้ ปลาบืนออกจากบ่อคักนี่แนวนี้ โอ้ ใส่มีอีกวะ ปลาเลี้ยงเพิ่นคักออกมานี่ ปลาบืนออกจากบ่อเลี้ยง ขุนมอไซค์จะได้ถิ่มมอไซค์แลน อ๋อ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องอันมานอกเนาะ อันมานอกมาหาอยากหากินมื้อนี้ มานอยู่มื้อนี้ เอ้ย อันนี้บ่ได้สร้างภาพนะทุกคนเนาะเสือเฮ็ดงานบ่ทันเปลี่ยนอยู่ปันจันทร์สีเหลือง พูนเอ้ย 4 โตเหรอสิ2 โลเหรอ แจ๋วแบบนี้ เออ ขออนุญาตเซ็ตกล่องก็จักบาท เอ้ย แจ๋วแจ๋วแนวนี้ ไอ้สี่โตล่ะ เอ้ยอย่าฝ่ามาเด้อแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวคนยางไปก่อน ไอ้สี่โตล่ะ ค่าแข้ง หน้ามันหลอกการระบายเนาะทางเขาบ้านผมนี่แหละทุกคน ได้เพิ่มอีกสอง
เป็นไม่สอง
อีกตัวหนึ่งลงหันบ่เห็นน่ะมันชื่อเจ้านั่น
มาเดี๋ยวก็มาอีก
พอเจ้ารถมันก็บ่ทันเอาแล่นปุ๊บเลย มันอยู่ หิมทางหิมอันนี้นะ มันสิ หาทางนี้ ปลาบื้นพี่น้อง โอ้ยพัดเพชรคักเลยนี่
เรียบร้อยที่มาเลี้ยงจับดิ
ไอ้ลูกชายเบิ่งเนี่ยนี่ ใส่ทีมงานเบิ่งเนี่ย
อู้
อีก2 โลแล้วเว้ย สวัสดีครับบาดุก
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาพอดี มาเด้อปลาต่ำเด้อ
ถ่ายเพิ่นเบิ่งเนี่ยนี่
โอ้ปลาดุกนี่ตรงงาม
ปลาดุกไม่ได้ตัวงามบ่
ปลาดุกสาเขา
ปลาดุกสาเขาเจ้า
เนี่ยหันทางขางเนี่ยหันอันนี้ ปลาต่ำมึงนี่
เอ้ย
เดี๋ยวมันจะขึ้นมายิกลงมาขายอยู่เนี่ย
ไอ้บ่าวต่ำมา เอิ้นท่อเอิ้นมาต่ำมาจอดซอยกันน่ะนี่ รถว่าเป็นรอยบ่นี่บุส่งนี่ พี่มันเบือนสามันน่ะพี่ บ่ทันมันตัวบ่หันนี่จอดรถบ่ทัน แต่ว่าเขาได้จอดรถน้ำ
นี่ว่า
เขาได้ย่างไปอีกหน่อยนึง
ใส่ถุงไหมใส่ถุงไหม
พ่อ เขาซักตัวนี้เดี๋ยวฮะ
เอาใส่ถุงเอาไปใส่คุ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกมีอีก นะครับหมูก้อนเยอะผมไม่คุ้มทุก
บ่แดงชาดไฟไปโดดบ่แดงนี่
ร้อยไฟชาไปเรียบร้อยแล้วว่าต้องซื้อ
คู่มาปานเบือนเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก นี่อีกอะไรนี่
โอ้ เรียบร้อย เอ้ย เรียบร้อยดี เอ้ย เรียบร้อย โอ้นั่นตัวนึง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 อยู่ข้างหน้าผม โอ้ตายละเห็นไหมมันนี่สมัวก็ มุกตายละอยู่ผู้เดียวบัดนี้ โอ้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  โอ้ย สามตัวแล้ว ตัวนึงตัวนึง มันหมานมันหมาน ปลาบืน อุ้ย เรียบร้อยนี่มันจะไปใส่ มันจะไปใส่ มันจะไปใส่ นี่ตัวที่สี่ กลับไปกลับมานะหมดนี่แหละ เดินกลับไปกลับมา มันจะหนีจากฝีมืออันมันนอกได้บ่ บ่ให้คุยปานใดเด้นี่เพราะเราได้ปลาได้เด้ก็ได้คุยได้ ปลามันเบินมาปลายังอยู่ในป่าน่ะบ่ทันออกมาเนาะ มันหาหม่องโลกมันสิลงท่อระบายน้ำ ปลาน่าจะบืนจากบ่อแถวๆนี้เนาะเพิ่นเลี้ยงปลา บ่อเพิ่นมันอยู่สูงเหมือนบืนลงสิบืนออกจากบ่อบัดนี้น้ำมันล้นบ่อฝนตกแห้งบ่หันเนาะ น้ำบ่ได้ท่วมเด้อพี่น้องนี่น้ำรอการระบายเนาะนี่ท่อระบายน้ำมันกำลังระบายน้ำข้างหน้าเนาะมีท่อระบายน้ำเด้อ ท่วมบ่เกินมื้อมันก็ลดละ ปลาว่างไว้ก่อน น้ำเริ่มบกแล้วครับ น้ำมาลงท่อระบายน้ำ สวัสดีครับ ส่งมา นี่นะผมยังก็มามันนี่แหละ
ได้ไง
ปลาดุก
ขนาด
อย่ามาถามมา
โอ้โห
ผมว่าได้บ่หลายตัวหนึ่งเอา นี่ผมซับเลยกันมันก็แล่นมาก แต่น้ำมันเริ่มลงแล้ววันนี้ เห็นอยู่ครับ
ตัว
โมเมนต์
เออเนี่ยไม่ตีเลยเออ
นี่อยู่ในแยงผม
นี่ก็ค่อยใหญ่
เออบ่ค่อยไอ้ห่าผมเลิกงานมาแต่ว่า ไปเอาของไปเก็บกันเลยแบบขี่มาเอาสมวกกันนะส่ง ขี่มากันฮะ
มันไงเดี๋ยว
โลขีดหนึ่งสองขีดอยู่ดอก นี่สิหั่นนะ พยายามมาส่องว่าสิไล่มันเข้าฟังมองไปแล้วผลมองน้ำมันตื่น มาตามหัวแข้งผมเสยมึงน้าป่ะไอ้ยางมาพ่อแต่บ่ดุกบ่นี่ โอ้น้ำมันผีสุดทงพี่ น้ำมันผี
มันไปนั่งอย่างนี้เหรอมันเหลือ
มันลงท่อโอ้ได้ทุก
โอ้โหคิดว่ามันกี่ตัวเนี่ย
เรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง
ขึ้นจากท่อนี่ว่า
โอ้ย มันสิลงท่อ
ปลาที่ลงท่อจริง
ปลาบืนมาใส่บุญนี่
ปลาที่ไหนลงท่อจริง
เราซื้อกล่องได้บาทครับ ครับโอ้ ครับ ปลาคอก็เห็นเขามาถามหาปลาคอพี่น้อง
มันสิรุดเลยอ่ะหัวหน้า
แต่ตัวบ่ใหญ่ ปลาดุกใหญ่กว่านี้อีก
บ่
เนี่ย พี่บิวมาจับกระปูบ่เอ๊ะจับสถานพี่ดุกกันดิ
อ้าวหนูเอามาแล้วอ่ะ
ปลาหลุดออกจากบ่อ
ตัวรถตัวรถตัวรถ
อีกตัวหนึ่งบ่ พี่บิวถ่ายหน่อยพี่บิว ถ่ายพี่อันหน่อยนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำมันขุ่นบ่ เอาจับท่านี่แหละ
โอเค แบตก็ไม่ชาร์จเนาะ
แบตจะหมดแล้ว
ของโกได้ยังไงเดี๋ยวเธอจะอยู่กับผีเสียงท้องเนี่ย
ไม่ต้องไปไหนไกลก็มีใกล้ๆบ้าน ได้ไหม ปลาอะไรปะ
เห็นไหม เห็นไหม มีบ่
ตอนนี้ก็คือแบบ ฝนก็ตกไปปล่อยๆทุกคนก็เตรียมชุดมาอย่างดี ก็จะมาจับกระปูแต่ก็ไม่มีเลย
อยู่บ่วะ ไม่ตกก็ได้
ว้ายได้แล้วเอามาโชว์หน่อยปะ นี่คือปลาอะไรโอ้ ปลาปล่อยมันแบบนั้นมันจะไม่หนีแล้วปลาทำยังไงอะ เออปลาดิ้นอยู่นี่เลยนะ เอาแบบ
อาจจะบ่แม่น
อ้าวปลามันจะตายไหมอะ พี่อ่านไม่ได้เหรอ ดิ้นแบบ
ตัวทั้งเลย ขนาดนี้ก็คุณเงินเดี๋ยวก็ต้องรู้ว่า
ฮะ
กระปูน้อยโอ้ยมันไปเข้าไปแล้ว ไส้แตกเลยค่ะไส้เหมือนจะแตกเลย
เราส่งได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว
ปูนะ เรามาดูในคู
โอ้ปลาที่ลงคอ
โอ้ยตกใจเบิด
ปลาที่ต้องลงบ่ได้
ก็อ้าวมาปลามันดิ้นไปแล้วอ่ะ
นี่
เฮ้ยเจอกระปูเจอกระปูเจอกระปู
พี่เบี้ยว
ใส่ข้อไปเลยนายไปเอา มาเอากระปูมาเอากระปู เอากระปูจับให้หน่อยป้า มาใส่ของหนูก็ได้หนูก็เอาใหม่ นี่ ใส่เลย มีเพื่อนแล้วนะ โอ้ย เจอกับปูปุ๊บวิ่งเลย คือแม่ก็ตามมาแม่ตามมาทำอะไรไม่รู้
นะทุกคนนะ ให้คุณมาดูนี่เห็นไหม
โอเค
ปลาดุกใหญ่ 4 ตัว ตัวใหญ่ไหมนี่
คือแบบไม่ต้องไปไหนไกลก็คือมีแล้วนะ
ปลามันออกจากบ่อ
มันฝนตกไงมันก็เลยออกได้ใช่ไหม
หาเบียนด้วยเห็นไหม ปลามันออกจากบ่อพี่น้อง บ่อออกจากบ่อเลี้ยง บ่อเลี้ยงข้าเจ้า
เราก็เลยได้ฟรีๆนะคะ
ปลามันจะ ลงท่อระบายน้ำมันลงไม่ได้
คือแบบแต่ว่า เพราะตัวมันใหญ่เกินใช่ไหม หรือว่าอะไร
ตัวมันใหญ่เกิน
อ๋อตัวมันใหญ่เกิน หากระปูอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยเจอนะ แต่ก็พอจะมีอยู่ ตามหาแบบ พี่อ่านก็คือแบบ ฝนก็คือตกได้หน่ำมา แถวบ้านเราก็คือน้ำท่วม ใช่ไหม
น้ำมันรอการระบาย
ใช่
น้ำไม่ท่วมมันไม่ท่อระบายน้ำใช่ไหมมันก็ลดมันก็เข้าไปเนาะ
แต่ว่ามันก็จะเต็มแล้วนะท่อระบายน้ำอ่ะ
ใช่
หาจริงๆไปดูค่ะ
โอ้ยมันพี่น้อง เมียมากเลย น้ำลดพอดี อะไร
รักมากคือขนนุ่มมากเลย
หาแต่ผ้าละ
เอาคืนเดียวเอง
แป๊บเดียวเอง
มันน่ารักมากเลยเนี่ยดู นี่
ปิดเพลงในวัน
ขนนุ่มมากเลย
อัน นี้ชื่อน้อง BM อันนี้น้องมินิ <laughs> พระเจ้าสั่งให้
น้องมินิกับน้ำ
น้อง BM อันนี้น้องมินิ
มาเอามาอย่างนี้มา
พระเจ้าสิเมามืออื่น หมาอยู่โชว์รูปหมาจรมันขอดลูก
ไปยังบอก พี่ถือกล้องให้หน่อยปลามาแล้ว
ได้แล้วเหรอ
ไหนไหนไหนปลาปลาปลา
ปลา
เดี๋ยวให้ดูหน่อย
ลงมาลงมาจ้าลงมา มาทุกคนมาดูปลา
เออถือก็ได้มันจะได้หาใจกันกว่า ว่า
ไม่ได้กัน
เบิ่งปลา
กระปูเยอะมากอยู่ในถังนั้นน่ะ
เหรอ
เดี๋ยวหนูให้ดูแต่ว่าดูให้
โอ้ เราพูดดังปลามันจะไม่มาด้วยนี่ปลาทูน้ำท่วมทอ
ถ่ายให้พี่อ่านก่อน รู้ไหมว่า
โอ้ยตอนพม่าเครื่องรอรถผลมัน
ได้4 อันแล้วได้4
บอก
ลงเลยนี่ต้องพอ
ตัวแล้วนะ
เออมันเศร้า
ระบายน้ำ
น้ำท่วมรถจะเริ่มหวาน
ป๊าด
จริงกระปู
ตอนบ่าย 3
คือบ่
ก็เยอะ
4 โมง
ไปทางผุนว่าหาได้ปลาคอใหญ่
เฮ็ดหลังหมดเลย
ปลามันคือ
ผมจะว่าแห้งแต่คือพอตื้อแห้ง
เขาขึ้น โอ้ยหยามันก็สิติดตัว
มันสิเป็นเหงื่อบ่เป็นเหงื่อบ่
อึ่งหนูเป็นคนเจอเลยนะ
อึง เออห้องอึงอ่างเต็มเลย
มันกำลังผสมพันธุ์กันอยู่หนูก็เลยตอนแรกหนูคิดว่าปูใหญ่
เออ
แล้วนี้อ่ะเขาเรียก
ก กองเสียหลายแห่ง
อึงอ่างอึงอ่างอึงอ่าง
แต่หนูอยากได้
สวัสดีค่ะชาวบ้าน
สวัสดีค่ะ
มันก็เลิกงาน
สบายดีทุกคนนะบ่มีบ่ท่วมแล้วเขามีทอ
เอาแต่มาหน่อยมา หยากบ่แรงบ่ได้นอนอีกบ่แรง
เอาลูกหน่อยมาแล้ว
นั่นนี่ในรถน่ะ
ลูกหน่อยมาแล้ว
โอ้
เอาสิเป็นหยัง
น้ำรถอ่ะทุกคนเนาะมันท่วมข้าวเดียวมันลงท่อระบายน้ำ
มันระบายบ่ทันพอมันตกเบิดมือ
เออ
ฮะ นมจืด
จะซื้อมาแล้วแม่บอก
แม่นแต่มันจะกินเป็นบ่
เป็นแล้วนะมันเรียแฮบ
นะ มันกัดกันมาในรถอยู่
ปลาอยู่กลางเนี่ยส่งเห็นแบบปลาบ่ทันมาทุกคน
หยอกกัน อ้าวเขาจะใส่ค่ะ
เนี่ยนำให้กำลังใจบ่
เอาหมาไปเก็บแล้วก็มาเบิงต่อ
มาเอามาหยังก็มา
มันหลับแล้วเลี้ยงง่ายมากหมู่สิมาเอามื้ออื่นก็เลยสิเอามาไว้บ้านให้เพิ่นก็สิเข้ามาเอาเองเพิ่นก็สิเอาเมื่อ
อืม
ที่จริงว่าสิเอามาแต่หมู่บ้านคืนนำมาสั่นมื้อคืนพายุเข้าจักหมาอยู่แนวใด แต่ถ้าอยู่เทิงคือนี่ความกว้างประมาณนี้เธอก็นอนเนียบกันอยู่
เออ
ก็บ่ถืกน้ำแต่ก็เกือบ แต่นี่ตูนหมาจรเนาะแล้วมันก็หัก
เป็นหมาจรเนาะมัน
เขาก็หาบ้านต่อให้จังซี่นะก็รีตูน
มาจะ มันขาบมาจากไสก็บอกให้พี่น้องเบิ่ง
แม่มันท้องบัดนี้มันไปขอดอยู่ในท่อระบายน้ำวันนั้นน่ะฝนตกมันน้ำมันหาตู
เออ
ทีนี้มันก็จมน้ำตายไป3ตัวพอยายามบอก มันคาบลูกมันมาได้2ตัวแบบตาลิโตนแต่บ่เห็นดอก3ตัวนั้นคือบ่หูบ่เห็นเลย
มันจมน้ำตายนะ
แต่เราว่ามันจมน้ำตายเราว่ามันมาได้2ตัวนี่เราว่าสิ
เพราะ โอ้มันไปขอดลูกในท่อ
แล้ววันนั้นน่ะเสือกฝนตก ประเด็นน่ะ
โอ้เลยเหลือสองตัวแม่นขาบมา
ปัดมือขึ้นนี่ก็ฝนตกคิดเห็น2ตัวนี่มันโตนอ้วนแบบในคลิปเลยอะค่ะ
เออ
คันอยากส่องความน่ารักมาเบิ่งใน Facebook หนูเด้อ <laughs> อัพอยู่ ก็เป็นสะพานบุญเนาะถือว่าเฮาก็ทำบุญไปในตัว
เพราะว่าสวรรค์พ่อหมาจรน่ะมันมาคลอดลูกแม่มันขาบมา
แม่น
ขึ้นจากท่อเนาะท่อน้ำท่วม
มันเป็นหมาอยู่ที่ทำงานนั่นล่ะอยู่ BM นั่นล่ะ
หมาอยู่แถว BM
ก็มีอยู่ทั้งเบิด4ตัวหมาจรแต่เป็นตัวแม่ตัวหนึ่งตัวนี้เพิ่นผัดเลยท้องบาดนี้
อืม
เดี๋ยวจะมีคน รถ จะมีอัน
ถือว่าเราเป็นสะพานบุญแจกหมาต่อเอาเนาะ
เจ้าของเพจเข้าใจดีเดี๋ยวสิงหาเขาจะเอามันไปเฮ็ดหมันให้
โอ้
บอกกันไปแล้วก็ดีถ้ามันเฮ็ดหมันมันก็จะบ่ท้องอีกก็จะไม่มีวงจรหมาอีก
โอ้
ก็ดีไปเขาก็หาให้มันท้อง
เขาคิดดีอยู่บ่าวแทบก็มาให้กำลังใจ สวัสดีครับบ่าวแทบ
สวัสดีครับ
ให้กำลังใจ
กำลังใจ
ปลาคือสิตื่นเบิดล่ะ
ไอ้ดูกับมารอบสอง
เจอหรือยัง
เจอเยอะมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับรอบสอง มาส่งนี่ครับ
รอบสองบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้ดู
ปลาตื่นพอดี
ปลาปลาปลา ปลาตื่นแล้วจะหายคอเจ้าเด้
บ่เข้ามาอยู่นี่ฟ้าบ่กล่าวมาหรอ
ใช่เดี๋ยววันนั้นแล้วยังไปหา
อะไรตัวนึงเลยเด้
แล้วนอนรับแล้ว ประคองตัวไงสองตัวมันบ่ได้อยู่เนาะ
ไปเอากันห่มก่อน กันห่ม
ตกแห้งอยู่เด้นี่
กันห่มพวกนี้บ่อุ่นใจเว้ย
ใส่กระทมใหญ่เจ้าอยู่ใส่อยู่นี่ขนมใจเจ้า
เจอกันห่มไงที่อุ่นใจเอารถไปเก็บก่อน
กระทงขายของบ่
แม่
ขนมบ่าวแทบกับนานรักเด้ ใส่เสียเซ็กซี่แห้งวะ
ถอดเสือมาเลยเด่น
ลูกก็อยากมานำบ่
ผู้หน่อยนอนรับดิอากาศดี
โอ้ อากาศดีโอ้ยวันนี้ว่าสิหยุดเสียดายเด้บ่ได้หยุดซ้ำ
อากาศกำลังดี ปลาช่วงบ่ายสามนี่มันหลายเดี๋ยวหมอไฟมันไต่อีกเนาะทุกคนเนาะคลิปเขาสิยาวเกินไป แต่พอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเนาะเขาเอาความมวลความธรรมชาติมาให้เบิ่งนั่นแหละ
แม่นว่าบ้านเฮาก็มีน้ำผ่าน
บ้านเฮามีน้ำผ่านแต่ก่อนน่ะมันสิท่วม
ได้ปลาพร้อม
เดี๋ยวนี้มันเห็นว่ามันเศร้าท่วมแล้ว มันมีท่อระบายน้ำแล้วเนาะมันก็เลยแบบดีแน่ทุกปีนั้น ครั้งเป็นเดือน2 เดือนก็บ่บก
แม่น
หมู่จะบ่กล้ามาหารอบนี้ครั้งประมาณชั่วโมงหนึงก็บก ตอนแรกมองนี่ครึ่งเข้าได้นี่
ไม่ถึงชั่วโมงเลย
ครึ่งน่ะแข้งไว้นี่
ไหลลงคอลุยๆๆ
มันไหลลงท่อระบายน้ำนั่นนี่ ดีแน่ปีนี้มีท่อระบายน้ำไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บรรยากาศฝนตก พายุเข้าอีสาน
สิเบิดคืนนี้บ่จักนี่
กำลังจอบปลาอยู่ในนี่นี่
หรอ อันนี้เขาบอกแค่หางมันนะ ไม่ใช่หัวนะนี่พายุนี่
หางบ่นี่
หางซื่อๆทางเฮ้านี่หางนะนี่
โอ้ย เท่าหัวเนี่ยจางน้ำพี่บิวเนาะ
ถ้าหัวจะขนาดไหน
นี่จะได้เก็บกระปู
นางก็ทิ้งน้ำ ทิ้งน้ำเอาอยู่ที่บ้านนะส่ง
บ๊ายบายนะทุก บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายครับ
บาย
ปลาก็เข้าอยู่
บ๊ายบายครับพี่บิว
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาวันนี้เขาหาปลามาเนี่ยเขาก็ เฮ็ดกินเนาะ สวานอยาก
สวัสดีค่ะ
ปลาดุกน้ำปลาแดก ปลาดุกต้มน้ำปลาแดกเนาะทุกคนเนาะออกเสียงดังเด้อฝนตกฝนก็ตกวันนี้เนาะฝนตกบนหัวเบ็น นี่ครับต้มเรียบร้อยนี่
นี่กับปลาคอทองให้ลูก
เอาสดเบิ่งสวรรค์ ต้มน้ำปลาแดกโรยพริกผง
ใส่บักแนว
เป็นไง
อร่อยมาก
ฟินบ่
เมนูเด็ด อุ้ยพ่อก็เคยกินได้นี่เห็นในคลิป
ให้ ให้มากสมก็ใส่บักนาวให้บ่มากสมก็บ่ต้องใส่เนาะใส่แต่ปลาแดกกับผงชูรส ใส่ข่าตะไคร้
หอมแดง
แต่ว่าไอ้เฮ็ดเมนูนี่ปลาดุกนี่ต้องเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนเนาะ ผมลวกน้ำร้อนแล้วจะเอาออกมาให้มึน้ำเมือกมันออกเมือกขาวๆนะ
อะไร ไม่จำบ่ข้าว
มันจังบ่คาว
แต่มันข้าวเดียวเลย
ปลาดุกที่เฮาสิหาเนาะ ต้องขอบคุณปลาที่เพิ่นหลุดออกมาเนาะเฮ็ดให้เฮามีกับข้าวกิน ปลามันหลุดออกมาเพราะ น้ำมันท่วมมันคือว่าแหละน้ำท่วมบ่อเพิ่นจังซี่เนาะก็เบินออกมา เสร็จบ่อันเนาะ เอาปลานำก็บ่ทันน้ำมันบกเร็วแฮงเนาะเพราะลงท่อระบายน้ำ ให้ในปลามันหัวใหญ่มันลงท่อระบายน้ำบ่ได้คันซั่นก็บ่ได้กิน ล่าสุดได้8โตเนาะ เอาไปหาต่อหลังจากเขาถ่ายคลิปแล้วก็หาต่อ8โต ไปพี่น้อง พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย เสียมดีนะเสียมหน่อยนี่
ชิมเนาะแซ่บแห้ง
ปลาดุกน้ำปลาแดก
ต้องเป็นเมนูประจำแล้วแหละ
เมนูประจำเลยนี่
อืม
เอ้ยเป็นฟิน กับปลาคอ ปลาคอก็ได้แต่ว่าต้มให้ลูกเอ้ยทอดให้ลูกแล้วเนาะ
พ่อแม่กินหัว
พ่อแม่กินหัวทอดปลาคอให้ลูกพ่อ บ๊ายบาย